พี่น้องป้องปายสู่ผู้สู่คนครับ พ้อกันอีกแล้วเนาะครับ กับคันคาย ชาแนล หลังจากที่เฮาเข้าป่าไปเก็บผักหวานมาแล้ว เฮาก็สิมาแกงผักหวานเนาะครับพี่น้อง เดี๋ยวไปชมนำกันครับ วิธีแกงผักหวาน สิเป็นแม่บ้านเนาะครับ แกง ไปชมนำกันครับพี่น้อง เด็ดผักหวานก่อนพี่น้อง เดี๋ยวสิเอาไปแกงครับ นี่ผู้สิแกงอยู่นี่ครับ แกงผักหวานใส่ไข่มดแดงพี่น้อง เรียบร้อยแล้วพี่น้อง เต็มกะละมัง จูลู เอา ซดน้ำโกกๆ แล้วครับบาดนี้ กำลังตำเครื่องอยู่ครับ พริกแห้งกับหอมแดง
หอมแดง ตะไคร้
ตะไคร้ ตำใส่ลงไปครับ เดี๋ยวจักหน่อยสิพาไปชมวิธีแกงครับพี่น้อง
ไป เอาไปล้างก่อน หม้อเดือดแล้วเด้ เอาไปล้าง
นี่ครับ
300 พี่น้อง
ไข่มดแดงครับ อันนี้ก็ผักหวานที่เฮาเด็ดแล้วก็ล้างมาเรียบร้อยแล้วพี่น้อง สิแกงใส่ไข่มดแดง น้ำเดือดแล้วเด้บาดนี้ นี่ครับ เอาเครื่องที่เฮาตำลงไปครับพี่น้อง เครื่องเฮาก็มีหอมแดง ตะไคร้ พริกแห้งครับ ตำใส่กัน
อ๋อ แซ่บตา
น้ำเดือดแล้วพี่น้อง บาดนี้ ลงผักหวานครับ จุใจเลยครับ ผักหวานเต็มกะละมัง บ่แม่นกะละมังน้อยเด้นี่พี่น้อง เบิ่ง พู้น กะละมังใหญ่หนึ่ง
หม้อเบอร์ 30 นี่แหละ แกง
หม้อเบอร์ 30 ครับ แกง
กินเบิดฟาร์ม
จูนพูนเลยครับพี่น้อง ผักหวานยุบแล้วพี่น้อง บัดนี้สิได้เฮ็ดได้ปรุงเครื่องอีก
ปรุงแล้วเด้อล่ะ
ปรุงแล้ว
เจ้าของเครื่องปรุงแล้วก็มีเท่านั้นล่ะ ปลาแดก ผงนัว
ต่อไป
ซีมก่อน
ซีม
ซีมน้ำ
ซีมเบิ่งดูแซ่บบ่ เป็นได
ดับ
น่าแซ่บจนจามพี่น้อง ต่อไปก็
ใส่
สิเป็นไข่มดแดงพี่น้อง
แล้ว
ใส่ลงไปก็น่าสิแล้วล่ะครับ นี่ครับไข่มดแดงเฮากลิ่นหอมห่วยๆเลยพี่น้อง เดี๋ยวให้ผักสุกจักหน่อยพี่น้อง
ถ้าทำอยู่พอเหรอเอาตัว
นี่ครับ
แต่มันบ่เป็นเขียวมันเป็นเหลือง
ขอตัวลาทุกท่านไปก่อนนะครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมให้กำลังใจกันตลอดมา อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่ง เพื่อรับชมคลิปใหม่ๆ และอย่าลืมครับ กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ คันคาย ชาแนล